สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังกับผมวรภาสบุญมั่น ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ราคาข้าวที่สูงขึ้น ในปัจจุบัน ครับ เหตุที่ราคาข้าวสูงขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าที่ประเทศอินเดียนะครับแล้ง เพราะฉะนั้นอินเดียที่เป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่เนี่ย จึง ประกาศงดการส่งออกนะครับ เป็นผลให้ ราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยสูงขึ้น อันนี้เป็นภาวะ ของโลกนะครับ ประเทศที่จะได้ประโยชน์ จากเรื่องนี้นะครับในเวทีการค้าโลก ก็คือไทยกับเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ส่งออก ข้าวเหมือนกัน นะครับ เมื่อ อินเดียไม่ส่งเราก็จะส่งออกได้ แล้วก็ได้ราคาสูงขึ้น แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะว่า ใน ภาวะของโลกนะนะครับ ปรากฏการณ์เอลนีโญ ตอนนี้นะครับได้ เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยเองเนี่ย น้ำในเขื่อนนะครับ บางแห่งก็เหลือเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางแห่งก็ยัง ได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็แสดงว่าเรามีน้ำ ในเขื่อนเนี่ยไม่มากนะครับ หากมี ภาวะแล้งที่ยาวนานก็จะกระทบการผลิตข้าว เราเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนานะครับที่ ปลูกข้าวได้เนี่ย ก็อย่าขายหมดแล้วกันนะครับ ก็เหลือเก็บ ไว้ กินบ้างนะครับ อย่างน้อยก็ ให้พอคุ้มปีนะครับ ปีนี้ เก็บไว้นะครับ ไว้ถึงปีหน้านะครับ พอปีหน้า ฤดูการผลิตใหม่มา ถ้าได้นะครับ ก็เก็บต่อไปถึงปีถัดไป ถ้าแบบนี้ก็ จะมี ความมั่นคง ทางอาหาร สำหรับครัวเรือนนะครับ แต่ถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทย มีความมั่นคงทางอาหาร อยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของโลกนะครับ จากหนึ่งร้อยสิบสามประเทศ ตอนนี้นะครับไทย มีความมั่นคงทางอาหาร อยู่ที่อันดับที่ห้าสิบเอ็ดของโลกนะครับ ซึ่งก็ เวลาคิดเนี่ยนะครับ การให้คำจำกัดความเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร อย่างแรกนะครับก็คือมีปริมาณเพียงพอ ในราคาที่ ประชาชนในประเทศนั้นสามารถซื้อได้ นะครับ อย่างที่สองเนี่ยอย่างประเทศเราเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ ส่งออกข้าวนะครับ ข้าวที่ขายก็จะมี คุณภาพ ตามมาตรฐานสากลนะครับซึ่งถ้าเราส่งออก ก็ นำรายได้เข้าประเทศ แต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ ภาครัฐเองก็ คง อยู่ในช่วงของ ฮันนีมูนนะครับเพราะว่า เพิ่งตั้งรัฐบาลใหม่นะครับการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นนโยบายระยะสั้นนะครับเช่น แจกเงินดิจิตัลบ้างนะครับจะขึ้น อาจจะ แบ่งจ่ายเงินเดือนราชการเป็นเดือนละสองครั้งบ้างนะครับซึ่งก็ เกี่ยวกับ เรื่องเงินในกระเป๋านะครับแต่ว่า เรื่องความมั่นคงทางอาหารเนี่ยยังไม่มี การพูดถึงนะครับแต่เราในฐานะที่เป็น ประชาชนนะครับเราก็สามารถที่จะ รับฟังข่าวสาร นะครับต่างๆเนี่ยจากทั่วโลกได้นะครับเพราะ ปัจจุบันสามารถที่จะ ติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายนะครับ เราก็จะรู้ว่า ในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับ เริ่ม มีค่าอาหารสูงขึ้นนะครับ แล้วบางประเทศก็เริ่ม ไม่ส่งออกอาหารบางอย่างนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่ตอนนี้อินเดีย นะครับไม่ส่งออกข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาข้าวจึงสูงขึ้น เป็นกลไกตลาดปกติ แต่ทีนี้เมื่อเราทราบเรื่องอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราควรจะปรับตัวเราอย่างไร เมื่อ ประเทศไทยเองนะครับก็ กำลังอยู่ในช่วงของ เอลนีโญหรือว่าภัยแล้งเช่นกันนะครับ สิ่งที่ เราทำได้เตรียมตัวได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ สำรอง อาหารนะครับโดยเฉพาะ ข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยเนี่ย ถ้าเป็นชาวนานะครับ ก็สำรองข้าวที่ เราปลูกไว้เนี่ย ไว้กินตลอดปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางช่วยทางหนึ่งนะครับแต่ สำหรับภาครัฐนะครับ ก็คงจะต้อง มีมาตรการที่จะดูเรื่องของสต็อกข้าว นะครับว่า เรามีเท่าไหร่ แล้วเราจะ ส่งออกได้เท่าไหร่นะครับเพื่อให้ มีข้าวให้กับ ประชาชนคนไทยได้ ซื้อหามารับประทานได้ในราคาที่ ไม่สูงนักนะครับอันนี้ก็ ต้องเตรียมตัวกันนะครับ ฝากไว้เลยนะครับว่า ไม่มีเงิน ไม่ตายนะครับแต่ อดข้าวอดอาหาร ตายแน่ครับเพราะฉะนั้น อย่าประมาทครับ ก็เป็นเรื่องที่นำมา เล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อที่จะ ได้เตรียมปรับตัว เตรียมรับ ภาวะโลกร้อนหรือภัยแล้ง นะครับ ได้อย่างดีนะครับก็หวังว่า เราคงจะผ่าน ภัยแล้งนี้ไปได้นะครับ โดยที่ไม่ลำบากกัน มากนัก นะครับเตรียมพร้อมดีกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ